พบกับหนุ่มน้อยคิดดีที่เดินทางมาพร้อมกับกำลังใจที่สำคัญ นั่นก็คือหลวงตาและคุณพ่อ แต่มากับพระแบบนี้สงสัยจะเป็นเด็กวัดแน่ๆเลยนะคะเนี่ย แต่ก่อนขึ้นเวทีก็ต้องให้หลวงตาให้พรซะหน่อย
ขอให้ตั้งใจนะขอให้ตั้งใจร้อง พยายามตั้งใจร้องให้ได้
รับศีล รับพรเสร็จแล้ว ทีนี้ก็ไปบนเวทีกันต่อเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีคุณพ่อนะครับ นมัสการครับ
เชิญพรเชิญพร
อ่า น้องอะไรลูก
น้องบูมครับ
น้องบูม
ครับผม
น้องบูมวันนี้มากับใครบ้างครับ
กับคุณพ่อแล้วก็หลวงตาครับ
อ๋อคุณพ่อกับหลวงตานะ เป็นไงคุณพ่อวันนี้พร้อมนะ
ครับพร้อมลูก
อ๋อ
ลูกก็พร้อมครับ
พร้อมไหมน้องบูม
พร้อมครับ
อ่าเอาขอพรจากหลวงตาหน่อยหลวงตา
หลวงตาครับ
อ่า
ขอให้ผมทำดีที่สุดในวันนี้นะครับ
อ่า อ่าขอให้ตั้งใจร้องเพลงสร้างบรรยากาศดีๆให้คนผู้ชมก็ขอให้ อ่ามีความมั่นใจในการขึ้นเวทีร้องเพลงนะ ให้ให้พรให้กำลังใจ
ครับผม
ครับ ครับขอบคุณมากครับ อ่าเอาละครับทีนี้ถึงเวลาที่เราต้องสู้แล้วโอ้โหนะ
ครับผม
กำลังใจจากหลวงตานี่มันนะ สุดยอดเลยนะคุณพ่อด้วยนะพร้อม
ครับ พร้อมครับ
อ่ะมา
สู้ครับ
ลุยเลยครับสู้แล้วลุยเลย
สวัสดีครับผมชื่อบูมครับ อายุสิบเอ็ดปีครับ ตอนนี้ผมอาศัยอยู่กับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็พี่สาวครับแม่ก็ขายของขายขนมกับข้าว ไม่ครับ เคยนิดนึงครับ <laughs> ตอนเป็นเด็กนะครับตอนโตไม่ทำแล้ว
ทำไมถึงมาประกวดนะลูก
อยากมาหาประสบการณ์ครับ
ครับผมประสบการณ์กับปลาดุกอุยนี่คล้ายๆกันไหมลูก ไม่เหมือนนะ
คล้ายกันครับ
คล้ายกันเหรอ
คล้ายกันอีก
<laughs> ประสบการณ์ไม่มีเกล็ดลูก <laughs> เออโตขึ้นอยากเป็นอะไรลูกบูม
อยากเป็นนักร้องครับแล้วก็อยากเป็นสังกะรีวัดด้วยครับ
เป็นสังกะรีวะ
เป็นอะไรนะลูก
สังกะรีวัดครับ
สังกะรีก็หมายถึงเด็กวัด ผู้ใหญ่วัดงี้ใช่ไหมฮะ
ครับ ครับผม
เออทำไมอ่ะทำไมถึงอยากเป็นล่ะลูก
ก็ตอนเช้าพระอาจารย์ก็จะออกมาบิณฑบาตผ่านหน้าบ้านผมครับ
อ่า
ก็ รู้สึกอยากช่วยเหลือท่านเพราะว่า ท่านอายุมากแล้วแล้วก็เป็นโรคเกาต์ครับ ครั้งแรกที่ผมได้เป็นเด็กวัดนะครับ ก็ ตอนเช้าจะมาแปรงฟัน แล้วก็ไปนั่งกินโอวัลติน พอพระอาจารย์มาก็เห็นพระอาจารย์ถือของหนักก็เลยวิ่งเข้าไปช่วยครับ ตั้งแต่วันนั้น จนถึงวันนี้ผมเป็นเด็กวัดยังไม่หายเลยครับ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง แล้วอะไรที่ทำให้น้องบูมยังเป็นเด็กวัดอยู่ล่ะคะ
ผมว่าการเป็นเด็กวัดมันก็ไม่ได้แย่ เพราะว่านอกจากจะได้ช่วยแบ่งเบาภาระพระสงฆ์แล้ว ยังได้บุญและได้พบปะกับผู้คน และได้รู้ทางไปไหนมาไหนอีกอีกหลายเส้นทางนะครับ
โอ้แล้วบิณฑบาตนะมีการฝึกร้องเพลงด้วยป่ะล่ะ
มีครับ
เหรอแล้วร้องแล้วญาติโยมว่าไงอ่ะ
ร้องตอนเดินทางที่ไม่มีบ้านผู้คนนะครับ
อ๋อเหรอมีหลวงพ่อหลวงพ่อมาสอนให้เราเอื้อนเอื้อนอะไรบ้างเลยมีไหม
ไม่ครับ
ไม่มีอะนะเออเออดีอะคิดดีอะ คนเราเนี่ยมีห้าดีอยู่ในตัวนะเมื่อไหร่ก็เจริญ คิดดีทำดีพูดดีคบคนดีอยู่ในสถานที่ที่ดี เราคิดดีแล้วลูกแต่ว่าจะร้องเพลงดีหรือเปล่าไม่รู้วันนี้ร้องเพลงอะไรลูก
ล้นเกล้าเผ่าไทยครับ
เรียนถามพระคุณท่านครับ เห็นเมื่อกี้น้องบอกว่ามีโอกาสได้ได้เดินตามเป็นเด็กวัดด้วยใช่ไหมฮะ
เยี่ยมก่อน
แล้วเป็นไงบ้างครับน้อง
น้องเขาก็เป็นคนดีนะเป็นคนที่มีสัมมาคารวะดีด้วยก็เป็นคนถ่อมเนื้อถ่อมตัว จะพูดง่ายด้วย
อ่า
แต่จะเป็นคนเด็กที่เรียกว่า
อืม
อะไรล่ะมันจะเหมือนเหมือนเด็กคนอื่นนะ
ครับผม
อ่าแกจะเป็นคน อ่าไม่ คบเพื่อนคบอะไรก็ไม่ว่าอยู่กับพ่อกับแม่ด้วยความอบอุ่นของแก
อ๋อคือประพฤติดีใช่ไหมครับท่าน
ประพฤติดีประพฤติดีมาก
อ๋อขอบพระคุณครับท่านครับ
ล้นเกล้าเผ่าไทยศูนย์รวมใจคนไทยทั้งชาติขอ อภิวาทเบื้องบาทองค์ภูมิพล ยามใดไพร่ฟ้า ชาวประชายากจนทรงห่วงกังวล ดังหยาดฝนชโลมพื้นลา ถึงว่าป่าดงพระไพรพงทรงสู้ดันดน แม้นไพรมองมนแดดฝนไม่คิดนำพา ร่วมสุขร่วมทุกข์ ทุกข์หรือสุขมีมา ส่งแผ่เมตตาให้ชาวประชาชื่นใจ
หนุ่มคนซื่อดูน่ารักดีนะลูกนะ เสน่ห์ของบูมก็คือความซื่อลูก แต่การเลือกร้องเพลงนี้นี่ จริงๆแล้วเวลาร้องเพลงเวลา ไม่จำเป็นต้องยกมือไหว้และโค้งลูกเพราะว่ามัน มันไม่จำเป็นหรอกเพราะว่ามันทำให้เสียงและวูบวาบทักษะการร้องยังอยู่เพิ่งเริ่มต้นนะลูกนะฝึกซ้อมเยอะๆลูก และท่าทางอะไรทั้งหมดนี่ตัดออกเลยนะลูกนะถ้าเราร้องดีและใส่อารมณ์เพลงดีคนก็จะ คนก็จะเชื่อหนูเองไม่ต้องมีท่าอะไรประกอบไม่จำเป็นนะลูกนะนะครับวันนี้หนูก็ทำเต็มที่แล้วลูกฝึกฝนต่อไปนะครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ครูมองว่าจุดเด่นของน้องบูมคือ ความซื่อนะลูก ไม่ว่าหนูจะ ยืนเฉยๆหรือพูดจาเนี่ยเราเชื่อถึงความซื่อที่หนูมี ซึ่งเป็นเรื่องดีนะลูกนะดูสุภาพดู ดูซื่อ การร้องเพลงก็เช่นเดียวกันเด่นที่ความซื่อ บูมออกเสียงได้สะอาดมากลูก ก็ต้องยอมรับว่าทักษะในการร้องเพลงไม่ว่าจะเป็นลูกเอื้อนหรือว่าการสื่อสารอารมณ์เพลง ยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นอย่างที่พี่สุบอก น้องบูมก็ฝึกต่อไปนะลูกนะ นะครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ครูให้กำลังใจครับ
ฝึกฝนเยอะๆลูก จิตใจดีแล้วสักวันต้องได้ดีลูก ผ่านครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ผ่านครับ
ผ่านครับ
ขอบคุณครับ
โชคดีลูก
น้องเห็นไหมน้องก็น่ารักเด็กคนนี้
เหมือนบุญชูเลย
เก่งมากเก่งมาก ความตั้งใจดี
ขอ อภิวาทเบื้องบาทองค์ภูมิพล
คนเราเนี่ยมีห้าดีอยู่ในตัวนะเมื่อไหร่ก็เจริญ คิดดีทำดีพูดดีคบคนดีอยู่ในสถานที่ที่ดี
นี่ก็คือความคิดของเด็กคนหนึ่งที่อยากจะช่วยเหลือหลวงตา ยังไงก็ขอให้คิดดีทำดีแบบนี้ต่อไปนะคะ น้องบูม